สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 จะมาพูดถึงเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ระหว่างวันที่ 14 ถึง 31 พฤษภาคม 2567 นะคะ ซึ่ง ในคลิปที่ผ่านมานั้น แม่หมอได้ทำประจำเดือนพฤษภาคม 2567 ไปเรียบร้อยแล้ว ใครที่ยังไม่ดูนะคะ ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปย้อนฟังได้ไปรับชมรับฟังได้นะคะ เข้าไปที่รูปโปรไฟล์แม่หมอแล้วกดเข้าไปที่ playlist Granny Channel นะคะ ก็จะมีย้อนหลังให้ดูมากมายหลายคลิปนะคะ ในที่ว่าแม่หมอเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาถึงวันที่ 31 พฤษภานั้น เพราะว่า ในวันที่ 14 พฤษภาคมนั้น ดาวอาทิตย์ ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 14 พฤษภาคมเวลา 19.54 นาฬิกา ส่วนดาวพระศุกร์นั้นก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันในวันที่ 21 พฤษภาคมเวลา 14.24 นาฬิกาได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ แล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือดาวพระพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 25 พฤษภาคมเวลา 13.14 นาฬิกาเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ แล้วจะเห็นได้ว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปในช่วงของเดือนพฤษภานั้น จะมีดาวมาชุมนุมอยู่ในราศีพฤษภเป็นจำนวนมาก มีทั้งหมด 5 ดวง ซึ่งอีก 2 ดวงก็คือ 1 ดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นมาสถิตอยู่ในราศีพฤษภ เป็นเวลา 1 ปีเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นมา แล้วดาวมฤตยูเป็นดาวที่จะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ 7 ปีเต็ม ซึ่งยังคงเหลืออีกประมาณ 6 ปีในราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ดาวพฤหัสบดีก็เพิ่งย้ายมาสู่ราศีพฤษภในวันที่ 30 เมษายน 2567 นะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นจะสถิตอยู่ในราศีใดราศีหนึ่งใช้เวลาประมาณ 1 ปีเต็ม เพราะฉะนั้นในครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ 14 ถึง 31 จะเห็นได้ว่ามีดาวในราศีพฤษภเป็นจำนวน 5 ดวงด้วยกันนะคะ ดวงแรกนั้นก็คือดวงดาวอาทิตย์ ซึ่งจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 14 พฤษภาคม เวลา 19.54 นาฬิกา ชาวราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรนั้นนะคะ ก็คือ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มกราคม ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์โดยประมาณนั่นเป็นราศีมังกร ส่วนใครที่ทราบถึงลัคนาราศีแล้วก็สามารถดูคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกันเลยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศี เพราะแม่หมอทำนายเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ กรุณาทราบด้วยนะคะว่าทำไมบางคนบางท่านถามมาทำไมไม่เห็นตรงเลย ผมไม่เห็นเป็นอย่างนั้นไม่เห็นเป็นอย่างนี้อย่างที่ทำนายทายทักไป ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าคุณมีกรรมเยอะ คุณได้สร้างกรรมไว้ตั้งแต่อดีตชาติคุณอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัว แต่ว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่บางครั้งกรรมจากอดีตชาติมันส่งผลหนัก และในชาตินี้บางคนบางท่านก็ยังไม่ได้ทำความดีอะไรสักเท่าไหร่ กรรมหนักที่เคยทำในอดีตชาติมาส่งผลให้ก่อเกิดเรื่องของความแร้นแค้นเรื่องของความยากเข็ญเรื่องของความทุกข์ยากเรื่องของความวิตกกังวลเรื่องของความเครียดเรื่องของปัญหาสุขภาพเรื่องของสารพัดส่วนคนที่มีบุญที่เคยสะสมไว้ตั้งแต่อดีตชาติและก็ชาตินี้ หรืออดีตชาติมาส่งผลก่อนก็ส่งผลให้ก่อเกิดเรื่องที่ดีที่งามที่มีความสุข แล้วก็อาจจะทำดีในชาตินี้ด้วยก็เลยเกิดเรื่องแต่มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป แต่อย่างไรก็ตามคนเรามันไม่ดีไปหมดทั้ง 100% หรอกนะคะ มันต้องมีบ้างที่ต้องเจอกับเรื่องของความที่จะมีปัญหาหรืออุปสรรคหรือเรื่องของความเดือดร้อนอย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นสักอย่างหนึ่ง ไม่มีใครไม่ใช่พระโพธิสัตว์ ไม่ใช่พระอรหันต์ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะอย่างไรก็ตามก็ขออโหสิกรรมด้วยนะคะ ที่กล่าวถึง พุทธศาสนานะคะอย่างไรก็ตามก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรามาพูดถึงลัคนาราศีมังกรในช่วง 14 พฤษภาคมถึง 31 พฤษภาคมกันเลยนะคะราศีมังกรก็ทราบกันไปแล้วนะคะว่าดาวอาทิตย์นั้นเป็นภพเรือนมรณะ มรณะหมายถึงความเจ็บความป่วยความพลัดพรากความสูญเสียความตายหรือ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางก็ได้ด้วยเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 14 พฤษภาคมเวลา 19.54 นาฬิกาซึ่งไปอยู่ร่วมเรือนกับดาว ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดี และก็ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาว มฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้นย้ายไปก่อนหน้านี้แล้วประมาณ 1 ปีเต็ม ส่วนดาวพฤหัสบดีนั้นเพิ่งย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ดาวพฤหัสบดีของชาวราศีมังกรเป็นภพเรือนสัจชะและภพเรือนวินาศนะ สัจชะหมายถึงการติดต่อสื่อสารพี่น้องเพื่อนฝูงการพูดจาเจรจาการเดินทางระยะใกล้การทำสัญญาการทำธุรกิจการติดต่อกันในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศวินาศนะหมายถึงเรื่องราวของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังเรื่องของความเสียหายความเดือดร้อนเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของ ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลนะคะเพราะฉะนั้นไปอยู่ในราศีพฤษภซึ่งเป็นภพปุตตะปุตตะหมายถึงการได้เริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนใหม่การพบรักใหม่การที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่า ดาวอาทิตย์เป็นมรณะเข้าไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดีและดาวมฤตยูในภพปุตตะมรณะ ไปอยู่ร่วมเรือนกับสัจชะวินาศนะและปุตตะ ก็เกิดเรื่องอะไรในช่วงจังหวะนี้ก็ต้องระมัดระวังหนึ่ง ลูกหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่าอาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บป่วยสร้างความเสียหายสร้างความเดือดร้อน หรือพี่น้องเพื่อนฝูงอาจจะสร้างความเจ็บป่วย สร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหาย ให้กับชาวราศีมังกร นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะต้องระมัดระวังนะคะเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวัง หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่ ชาวราศีมังกรอาจจะได้รับมรดกมาจากเรื่องของ บุตรหลานบริวารมาจากพี่น้องเพื่อนฝูง หรืออาจจะมีการเดินทางไกลกับพี่น้องเพื่อนฝูงกับบุตรหลานบริวาร ไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกล หรืออาจจะมีการลงทุนทำธุรกิจใหม่ๆในเรื่องราวของการ ทำในโลกของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยเป็นแพทย์เป็นพยาบาลเป็นหมอเป็นเภสัชเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของประกันชีวิตเรื่องของงานเป็นเคสจบเป็นโครงการจบเป็นวันๆจบเป็นชิ้นงานไป หรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความรัก ที่คนรัก คนโสดอาจจะพบรักใหม่นะคะเป็นการพบรักจากการติดต่อกันในเรื่องของโซเชียลมีเดียโลกของทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอาจจะไปท่องเที่ยวและพบเจอหรืออาจจะมีการเดินทางระยะใกล้และไปพบเจอหรืออาจจะมีการเดินทางไกลแล้วไปพบเจอความรักก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะพบเจอกันในโลกของโซเชียลมีเดียก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่ง พอวันที่ 21 พฤษภาคม 2567 เวลา 14.24 นาฬิกาดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นภพเรือนปุตตะและก็กัมมะ ปุตตะก็พูดไปแล้วว่าหมายถึงอะไรกรรมะหมายถึงการงานการกระทำและก็กรรมซึ่งเป็นดาวพระศุกร์เหมือนกันมีสองภพเรือนนะคะคือปุตตะและก็กรรมะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสบดีกับดาวมฤตยูเพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้ก็จะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอาจจะมีการที่เริ่มงานอะไรใหม่ๆในเรื่องของการงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางเรื่องของติดต่อต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแดนไกลเรื่องของการงานที่อยู่ลักษณะแบบเบื้องหลังปิดบังซ่อนเร้นเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเจ็บป่วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่อาจจะเป็นชิ้นงานเป็นเคสเป็นเรื่องราวไปก็ได้ด้วยเช่นกันหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ จะได้พบรักกับ คนที่มาจากสายงานหรือจาก คนที่มี กรรมมาจากอดีตชาติมาพบรักกันนะคะเป็นกรรมเก่าที่ต้องมาเจอกันในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นคนที่เคยสร้างเวรสร้างกรรมสร้างบุญสร้างบารมีกันไว้ก็จะได้พบเจอกันในช่วงจังหวะนี้อาจจะเป็นเพื่อนติดต่อให้มาหรือแนะนำมาหรืออาจจะ พบจากการเดินทางไกลเดินทางระยะใกล้หรืออาจจะคนที่พบนั้นเป็นคนที่เป็นคนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือเป็นคนที่เป็นม่ายมีตำหนิผ่านการแต่งงานหรือมีครอบครัวมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ช่วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะมีลักษณะของการปิดบังซ่อนเร้นอยู่กันแบบไม่เปิดเผยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ในช่วงของวันที่ 25 พฤษภาคม 2567 ดาวพระพุธซึ่งเป็นภพเรือนอริ และก็สุภะ ก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเช่นกันไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวอาทิตย์ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระศุกร์ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสยูมาอยู่ร่วมเรือนกับดาวพฤหัสบดีเพราะฉะนั้นดาวพระพุธนั้นก็เป็นสองภพเรือนคืออริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินแล้วก็สุภะความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองต่างไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือผู้ใหญ่ตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่ๆนะคะ ไปอยู่ร่วมเรือนกันในภพปุตตะ สรุปว่าในช่วงจังหวะ 14 ถึง 31 พฤษภาคมนั้น ชาวราศีมังกรอาจจะมีการทำงานมีการเริ่มงานมีการลงทุนทำธุรกิจอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับทางถิ่นทางแดนต่างประเทศแดนไกลเกี่ยวกับเรื่องของการเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็ตามแต่หรือทำงานเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ประกันชีวิต งานที่เกี่ยวกับพยาบาลหมอแพทย์อะไรพวกนี้หรือเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางหรือเรื่องเกี่ยวกับ ลักษณะการซ่อมแซมอะไรต่างๆหรือลักษณะของการที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องของเป็นโครงการเป็นเคสๆไปจบเป็นวันๆไปนะคะ ก็จะมีเรื่องราวที่อาจจะก่อเกิด เรื่องของความสุขความสำเร็จความเจริญความรุ่งเรืองให้กับชาวราศีมังกร โดยไม่คาดคิดไม่คาดฝันก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกัน จะมีความเจริญรุ่งเรืองแบบขีดสุดแบบสูงสุดแบบเจริญรุ่งเรืองมากก็ได้ เพราะว่าดาวมฤตยูนั้นเป็นดาวที่พลิกโผพลิกผันเป็นดาวที่ไม่สามารถคาดเดาได้ คนไหนที่มีบุญบารมีเยอะ คนไหนที่สร้างบุญบารมีตั้งแต่อดีตชาติภพและก็ชาตินี้อาจจะส่งผลให้การงานของคุณมีความเจริญรุ่งเรืองแบบขีดสุด มีเงินมีทองมีลาภผลมีผลประโยชน์เข้ามาให้กับคุณนะคะ ส่วนสำหรับคนไหนที่ จะ คือหมายความว่าบางคนบางท่านมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคน ถ้าบางคนบางท่านนั้นบุญวาสนาไม่ค่อยเยอะ ไม่ได้สร้างบุญไว้ ไม่ได้สะสมบุญไว้ การงานของคุณก็อาจจะมีเรื่องราวของการติดขัด เรื่องของการมีปัญหาอุปสรรค หรือมีเรื่องราวของการที่บางคนบางท่านนั้นอาจจะทำธุรกิจในการโดยการกู้ยืมเงินมาทำธุรกิจก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะหมายถึงว่าก็ไปกู้ธนาคาร แล้วก็มาลงทุนทำธุรกิจ แล้วก็ ซึ่งก็อาจจะเป็นหนี้เป็นสินก็เป็นไปได้ หรือบางคนนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานร่วมกับเพื่อนฝูงพี่น้อง การงานที่มันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเรื่องของการขัดแย้งเรื่องของการขัดใจเรื่องของการที่ปัญหาของงานมันไม่เป็นไปตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ และก็บางทีต้องแก้ไขปัญหาเหล่านั้นเพื่อให้ผ่านพ้นไปนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนละท่านเท่านั้นนะคะ มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนทุกท่าน เพราะฉะนั้นก็หมั่นสร้างความดีนะคะ สร้างแต่สิ่งดีๆให้กับชีวิต สิ่งดีๆก็จะกลับคืนสู่ชีวิตของท่านเช่นกันนะคะ ไม่มีใครที่สายเกินไปสำหรับการเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันแล้วไปแล้วก็ถือว่าให้มันผ่านไป วันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่ก็ยังดีที่สุดแล้วนะคะสำหรับวันนี้แล้วก็เราทำวันนี้ให้ดีที่สุด และต่อไปมันก็จะดีขึ้นทุกวันทุกวันทุกวัน คิดซะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายของชีวิต แล้วก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดของทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วมันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอก็ไม่มีอะไรมาก มีแต่กำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านที่กำลังตกทุกข์ได้ยากอยู่ ขอให้มีกำลังใจต่อสู้ แล้วก็ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ